วันนี้พาทุกคนไปเลาะตลาดไทเด้อ ไปดูโลดว่ามีอะไรบ้างเนาะ ที่ตลาดไทนะคะ ให้ทุกคนชมบรรยากาศไปด้วยก็แล้วกันเนาะ มื้อนี้วันอาทิตย์รถก็จะเป็นสีหลายๆแหน่เนาะพี่น้องเนาะ คนก็มาหาตลาดซื้อของใส่ตู้เย็นไว้ ไปกันจ้าว่าได้อิหยังมื้อนี้
ให้คุณนายไปจ่ายตลาด แล้วก็อัดคลิป ย่าง
ตอนนี้เราอยู่ตลาดสดนะคะ ตลาดสดขายของทั่วไปเนาะ
เนี่ย จะเยอะเท่านี้นี่
ของส่งของหยังเราก็ย่างหาเลาะ อันนี้กำลังจะมุ่งประเด็นไปที่ร้านขนมหวานนะคะ เพราะว่าสิซื้อพวกข้าวลอดซอกลอดช่องไปเฮ็ดกินจ้ะ
ใส่บ่ มีลูกดอก <laughs> ถือใจอีแม่เนาะ
กินนี่ปะ ไฟเกียร์นี่ปะ
ได้เบิดกินหลากินได้เบิด
อันนี้ เดี๋ยวได้เอานี่สองอันแป๊บนึง
เอาเลยป้าของหวานบ่อึดบ่อยาก แตงไทยถือใจยะหนาเนาะ ในที่สุดแล้วก็มาทอดแต่ถือดี น้ำตาลนี่ผม
เออแล้วเราก็ พักแค่พัก
ใช่
เออ เอาไปไว้ใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค์
บอ เก๋ไง
โซนนี้จะเป็นโซนพวกขายของทะเลนะคะ เราก็สิย่างไปเลือกซื้อเอานะคะ มื้อนี้ก็สิเน้นเป็นกุ้งกับปลาหมึกเนาะ แต่ว่าก็ระวังมื่นเด้อช่วงนี้ เพราะว่า มันเป็นน้ำนะคะ
ต้องตน แบบไหนวะเขาเรียกหมูกระต่อยหรือว่าน้อยกว่านี้แล้ววะ
ตรงนี้ก็สิเป็น โซนหม้องขายปลานะคะ นี่ตรงซ้ายมือของที่ฝ้ายแพนไปจะเป็นหม้องขายปลาเด้อ อันนี้ก็หม้องจอดรถค่ะ ไปค่ะไปเบิ่งวิธีการเฮ็ด กันก็สิเว้าแว่แว่เฮ็ดกันไปนำได้ก็ญ้อนได้ปิดเสียงนี่ล่ะ ก็เว้าพื้นคนไปนำก็เฮ็ดไปนำ เอื้อยก็หั่นปลาหมึก เอาตาปลาหมึกออก น้องก็แกะกุ้งนะคะ เอาหัวถิ้มเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เตรียมวัตถุดิบไว้นะคะ หั่นผักหั่นหยังหั่นบักเขือไป ก็ว่าไปพี่
มาเด้อค่ะกินยำมีกรุงปลาหมึกแล้วก็ผักอ้อเนาะ
อ๋อเนาะ
อ้อเจาะ มีผักอ้อเจาะค่ะ
ท้องต่ำกันหมู่เฮา
นี่นะคะ
ค่ะ
ก่อนอื่นนะคะหนูก็เอาปลาหมึกก่อนนะคะ
เดี๋ยวแม่สิเว้าไอ้ของแม่คือกัน
ปลาหมึกที่ไหนคะ
ปลาหมึกจากตลาดไทค่ะ
ใครเป็นคนขายให้คะ ขายผู้บ่าวตัว ต้องบอกว่าสิตัว
ม่วนละม่วนไหลเนาะ
พม่าค่ะ
แม่จะเอาของแม่ได้อบัดนี้เด้อ
แล้วภาษาอะไรคะ ขนาดไปซื้อของหวาน
ทำไมคะ
บอกเขาว่าเอาอะไรนะกะทิเขาจะเอาน้ำตาลปี๊บให้เลยค่ะ
ผงชูรสค่ะ
เอารสดีแต่ว่าเนี่ย
ไม่ใช่ตอนไปซื้อของอันเนี้ยก็เลยว่ากะทิใช่ไหมเขายืมน้ำตาลปี๊บขึ้นมาเนี่ยเหรอกะทิมัน
เออเออ
เอามื้อนี้เด้อค่ะ
สิ
ลูกสาวหลามายามอีกแล้วเด้อ ไอ้ถ้ากันเฮ็ดยำเด้อค่ะ บอกเป็นยำทะเลทุกอย่างมันก็ซื้อของหวานมาพร้อมแม่เก็บของหวานแล้วมันก็ซื้อเราใหม่มาให้แม่สุก มีแต่รักสะดำกินแล้วของคุณใช้ได้เลย คุณผู้ใดกะคักคักคุณแม่กะคักคุณลูกกะคักมาเด้อค่ะมาแซ่บน้ำกันเด้อมาแซ่บน้ำกันเด้อคุณน่ะโอ้สุดยอดสุดยอดเลยสุดยอดวันนี้ยำทะเลค่ะยำทะเลยำทะเลจากคนไอ้น้องเอคนสวยนะคะผู้ใหญ่คงมีความสุขเลยค่ะมีความสุขหลายมาต้อย
ไปอันนี้ ที่เดี๋ยวชิมดูก่อน
มาต้อยมากินยำ
อืม ว้าย
กินเบิดบ่บัดนี้ แม่นกินให้อิ่มโลดมันไอเอามันก็เหนียวเนาะมันบ่คือ
นี่แหละ
แม่ไม่ได้ล่าง
บ่แม่นไอ้บ่ล้างบ่ล้างก็บ่ได้มีปัญหาคือมันไอ้
ล่างก็เหรอ
มันกินได้เลยป่ะแม่
ได้มันจะเป็นอะไรเขาก็ล้างมาให้เราแล้วไม่ใช่เขาไม่ล้าง
เพื่อความสะอาดของมัน
โอ้ย
ลากเลย
ใส่เป็นลูก
แข็งกระเดือ
แม่ใส่เป็นลูกเลย
มันแข็งกระเดือเลย
มันไม่สูงหรือเปล่าวะลูก
มันบ่สุกลูกก็บ่บีบเบิ่งซะก่อน
ท่านไหนสุก บอ